สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel Channel เที่ยวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาอาบน้ำให้น้องหมานะครับ น้องหมาเพิ่งเกิดใหม่นะครับ ก็อายุได้ เกือบจะสามเดือนแล้วนะครับ ผม นี่ครับเป็น ตัวสีขาวนะครับ เจ้ากับ กระปุกนะครับ แล้วก็ตัวสีน้ำตาล เจ้ากระปอยกระปอมนะครับ นะฮะ สปอยนี่แม่ แม่มันนะฮะ ก็เรามาเริ่มอาบน้ำกันเลยนะครับ นี่นะ ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้อาบน้ำครับ นะครั้งแรกเลยนะครับนี่ครับ เราก็ต้อง ลาดที่ตัวมันก่อนนะครับนี่ฮะ ก็ราดน้ำให้ทั่วเลยนะครับ ให้ชุ่มทั้งตัวเลยนะฮะ ก็กำจัดเห็บกำจัดหมัดนะครับ ที่ติดตัวน้องหมานะครับ นะฮะ เจ้ากระปุกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะอ้วนๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ใช้ เนี่ยฮะ ครีมสระผมนะครับ ถูๆๆเลยนะฮะ เราไม่มีครีมอาบน้ำสุนัขนะครับ ก็ใช้ เนี่ยฮะของคนเนี่ยฮะ ถูๆให้ทั่วเลยนะฮะ กำจัดกำจัดเห็บนะครับ กำจัดหมัดนะครับเนี่ยนะที่ ติดตามตัวน้องหมาเนี่ยนะฮะโอ้ ก็เกิดทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ตายไปหนึ่งตัวนะครับ เหลือสามตัวนะครับ สำหรับน้องหมา ใน ปีที่สองนะครับ เป็นลูกของสปอยนะครับ ตัวสีขาวๆนะฮะ ที่เฝ้าบ้านสวนนะครับ นะช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับ น้ำก็เจิ่งนองเลยนะครับน้ำ ไหลหลากเลยนะครับ ที่บ้านสวนนะครับ นี่นะแล้วก็ ถูถูถูน้องหมานะครับให้ทั่วเลยครับทั้งหางทั้งขานะฮะทั้ง ส่วนหัวนี่เราก็ ถูทีหลังนะครับ เพราะมันจะเข้าตาเข้าจมูกน้องหมานะครับเรา พอเราถูเสร็จเราก็เอาน้ำราด เลยนะฮะ โอ้โหดิ้นดิ้นดิ้นนะฮะ เพิ่งอาบครั้งแรกนะครับ กระปุกนะครับ กระปุกออมสินนะฮะ ส่วนหัวนี้เราก็ นิด ปานีนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าจมูกนะฮะ ก็อาบน้ำเสร็จนี่ก็ เตรียมตัวที่จะไปฉีดวัคซีน นะฮะ กำจัดเห็บ แล้วก็วัคซีน กันโรคพิษสุนัขบ้าด้วยนะครับ ก็ใกล้ๆครบสามเดือนแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยก็ ล้างน้ำสะอาดออกให้หมดเลยนะครับ นะ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับเจ้ากระปุกนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราก็ เอาผ้า แห้งๆนะครับเช็ดตัวนะครับ นี่ฮะ ผ้า แห้งๆครับ เช็ดตัวให้แห้งเลยนะครับ นี่ครับ กำลังน่ารักน่ารักเลยนะฮะ นี่ฮะ ถูถูถูนะครับ หนาวสั่นเลยนะฮะ เช็ดตูดเช็ดตูดเช็ดหางนะฮะ โอเคนะครับ เช็ด เรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย
ตอนนี้เราไม่มีไดร์เป่าผมนะครับเราก็ไม่ต้อง เป่านะครับ เดี๋ยวเราจะ
เรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อย
ให้แห้งด้วยธรรมชาติเลยนะครับ ก็เอาไปตากแดดนะครับ
เรียบร้อยอ้าว
นี่ฮะ เรียบร้อยนะครับ ยังกลัวๆมึนๆอยู่นะครับเพิ่งอาบเป็นครั้งแรกนะครับ
ชู
มึนๆกลัวๆนะครับเราก็เอามาตากแดดนะครับนี่ครับ ให้มัน
หนาวหนาว
ให้มันวิ่งเล่นสักหน่อยนะครับ
หนาว
เพื่อไม่ให้มันเป็นหวัดนะครับเนี่ย เนี่ย ไปฉี่นะ <laughs> อาบเสร็จแล้วก็ไปฉี่นะครับ นะแม่น้องหมา กระปุกนี่ก็เจ้าสปอยนะครับตัวขาวๆนู่นนะที่นอนอยู่ ที่สะพานนะครับ ฉี่ครับ กระปุกฉี่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปอาบ ตัวต่อไปเลยครับเจ้ากระป๋อมนะครับ นะครับถึงคิวเจ้ากระป๋อมนะครับตัวนี้ ตัวเล็กนะฮะ
กระป๋องครับ
กระปุกกระป๋อมแล้วอีกตัวชื่อกระป๋องนะครับกระป๋องนี้มันคิกกลัวๆหน่อยนะครับ
ปอง
ก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยออกคลิปนะครับจับยากนะครับมันวิ่งหนีนะ เนี่ย ลงน้ำเรียบร้อยนะครับ ตักน้ำราด แล้วก็ใส่แชมพูเหมือนเดิมครับ เจ้า เจ้ากระป๋อมนะฮะ เกาเกาเกานะ ยีขยี้หน่อยนะ ส่วนหัวก็ ไว้สระทีหลังนะฮะ ตอนนี้ค่อนข้างผอมนิดหน่อยนะ ก็เป็นตัวเมียทั้งสามตัวเลยนะครับ ที่เกิดมานะฮะ ไม่มีตัวผู้เลยนะครับ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะครับ เจ้ากระป๋อมครับก็ ใช้ผ้าเช็ดตัวเหมือนเดิมนะ ตัวที่สองนะครับ เช็ดเช็ดเช็ดนะฮะ เจ้าตัวนี้มันจะร้องหน่อยนะมัน ขี้กลัวนะครับเพิ่งอาบเป็นครั้งแรกนะครับอ่า ถูๆ ให้มันมาดนะครับเดี๋ยวก็ให้มันไปวิ่งเล่น ต่อได้เลยนะฮะ นี่ครับก็ กำจัดหมัดกำจัดเห็บออกไปบางส่วนนะครับ ก็ ทำแบบนี้ก็ประมาณสัก สามวันครั้งห้าวันครั้งนะครับอาบน้ำให้น้องหมานะฮะ น้องหมาก็จะ ลดอาการคันลงนะครับ
เอาละ
ก็จะไม่มีแผลตามตัวนะฮะ
เรียบร้อย ไป
แล้วก็นำไปฉีดวัคซีนได้เลยนะครับนี่ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เจ้า
อ้าว
อะไรเนี่ย เจ้ากระป๋อมนะครับ <laughs> กระป๋อมกระปุกนะครับ
เรียบร้อย
นี่ฮะหางหดแล้ว หนาวนะ
ตากแดดตากแดด
ต้องเอามาตากแดดนะฮะ มาตากแดด ให้มันวิ่งวิ่งเล่นสักพักนะครับ ให้ตัวมันแห้งนะฮะ โอเคนะครับ ก็ เป็นการอาบน้ำน้องหมานะครับวัยสามเดือนนะครับเป็นครั้งแรกนะครับ
อ๋อ อ๋อ
นะฮะนี่ฮะ สดชื่นเลยนะครับ อ่า สดชื่น หอมเลยนะครับ
อ๋อ
เนี่ย ฮะตอนนี้ก็ปล่อยให้น้องหมา เดินเล่นวิ่งเล่นตากแดดอาบแดดสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ย ให้มันแห้ง ของมันเองนะครับ อีกตัวหนึ่งมัน ผมอาบให้แล้วนะครับแล้วก็วิ่งหนีไปแล้วนะครับ นะมันก็ยังมีอยู่นะครับแต่มีไม่มากนะครับสำหรับหมัดเห็บหมัดนะฮะ นะก็ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม